ขีปนาวุธนำวิถีอากาศสู่อากาศ R77 หรือที่รู้จักกันในชื่อรหัส NATO ว่า AA-12 Adder คือหนึ่งในขีปนาวุธที่ทันสมัยที่สุดที่ได้รับการพัฒนาโดยรัสเซีย และปัจจุบันได้รับความสนใจจากหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยในปี 2026 ซึ่งมีข่าวลืออย่างหนาหูว่าไทยกำลังทดสอบ หรือวางแผนที่จะนำขีปนาวุธรุ่นนี้เข้าสู่ระบบป้องกันทางอากาศของตน R77 ได้รับการออกแบบโดยบริษัทวิมเปลในรัสเซียโดยมีเป้าหมายหลักเพื่อให้สามารถตอบโต้เครื่องบินข้าศึกได้ในทุกสภาพอากาศ และสามารถใช้งานได้ทั้งในระยะสั้นและระยะปานกลาง ความพิเศษของ R77 คือระบบนำวิถีแบบ Active Radar Homing ซึ่งช่วยให้ขีปนาวุธสามารถติดตามและทำลายเป้าหมายได้อย่างแม่นยำโดยไม่ต้องพึ่งพาระบบควบคุมจากเครื่องยิงในระยะสุดท้าย ในปี 2026 ประเทศไทยมีแนวโน้มในการเสริมเขี้ยวเล็บทางอากาศมากขึ้น โดยเฉพาะการพัฒนาและยกระดับฝูงบินขับไล่ เช่น Gripen JAS 39 ที่ประจำการในกองทัพอากาศไทยซึ่งหลายฝ่ายมองว่า R77 อาจเป็นขีปนาวุธที่ไทยเลือกพิจารณาใช้ร่วมกับเครื่องบินรบเหล่านี้เพื่อเพิ่มความสามารถในการต่อสู้กลางอากาศ หนึ่งในจุดเด่นสำคัญของ R77 คือระบบการควบคุมทิศทางแบบ ตะแกรงควบคุมแรงผลัก หรือ grid fin ซึ่งทำให้ขีปนาวุธสามารถปรับทิศทางได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำมากยิ่งขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับขีปนาวุธแบบเดิม การออกแบบนี้ยังช่วยให้ R77 มีความสามารถในการหลบหลีกระบบต่อต้านขีปนาวุธของศัตรูได้ดีกว่าเดิม ขีปนาวุธ R77 รุ่นมาตรฐานมีระยะยิงประมาณ 80 กิโลเมตร แต่ในเวอร์ชันที่อัปเกรดเช่น R77-1 และ R77M ระยะยิงอาจขยายได้ถึงกว่า 110-200 กิโลเมตร ทำให้มันกลายเป็นภัยคุกคามที่อันตรายอย่างยิ่งสำหรับเครื่องบินรบฝ่ายตรงข้าม ขึ้นอยู่กับระดับความสูงความเร็วของเป้าหมายและสภาพแวดล้อมในสนามรบ ในปี 2026 ความเคลื่อนไหวของไทยที่อาจนำขีปนาวุธ R77 มาใช้มีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะมันอาจเป็นสัญญาณว่าประเทศไทยกำลังมุ่งพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น การนำขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่นี้เข้าประจำการจะช่วยเสริมศักยภาพของกองทัพอากาศไทยให้สามารถรับมือกับภัยคุกคามทางอากาศในภูมิภาคได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น หากประเทศไทยสามารถบูรณาการ R77 เข้ากับระบบอาวุธที่มีอยู่ได้สำเร็จ เช่นระบบเรดาร์ AESA หรือเครือข่าย CCISR ที่ทันสมัยก็จะยิ่งเพิ่มศักยภาพในการรบและการควบคุมยุทธวิธีทางอากาศได้อย่างก้าวกระโดด ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายประเทศในภูมิภาคกำลังให้ความสำคัญอย่างยิ่ง R77 ยังสามารถติดตั้งกับเครื่องบินหลากหลายรุ่น ไม่ว่าจะเป็น MiG 29 Su-30 Su-35 หรือแม้กระทั่ง JAS 39 Gripen หากมีการปรับปรุงซอฟต์แวร์ให้รองรับ การใช้งานร่วมกันระหว่างขีปนาวุธรัสเซียกับเครื่องบินรบของ NATO อาจเป็นความท้าทายทางเทคนิคแต่ก็เป็นสิ่งที่สามารถทำได้หากมีความร่วมมือระหว่างผู้ผลิตและประเทศผู้ใช้งาน ขีปนาวุธ R77 ยังมีจุดเด่นอีกหลายประการเช่นสามารถยิงได้จากหลายทิศทางพร้อมกัน สามารถจัดการกับเป้าหมายที่มีการหลบหลีก หรือแม้กระทั่งโดรนและเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า ซึ่งในปัจจุบันเริ่มมีบทบาทมากขึ้นในสนามรบสมัยใหม่ การตัดสินใจของไทยในการพิจารณาใช้ R77 จึงไม่ใช่แค่เรื่องขององค์การเลือกอาวุธที่ทันสมัยเท่านั้น แต่ยังเป็นการวางรากฐานด้านเทคโนโลยี ความร่วมมือระหว่างประเทศและการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในระยะยาวอีกด้วย แม้ว่าจะยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการว่าไทยได้ซื้อหรือทดลองใช้งาน R77 แล้วจริงหรือไม่ในปี 2026 แต่จากข้อมูลที่หลุดออกมารวมถึงการทดสอบภาคสนามร่วมกับพันธมิตรในภูมิภาค ก็เป็นไปได้ว่าไทยอาจอยู่ในขั้นตอนการประเมินความเหมาะสมของอาวุธชนิดนี้ ราคาโดยประมาณของขีปนาวุธ R77 ต่อหน่วยนั้นอยู่ในช่วงประมาณ 300,000 ถึง 500,000 ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาต่อหน่วยทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเวอร์ชันระบบนำวิถีและอุปกรณ์เสริมอื่นๆที่ติดตั้งซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับความสามารถที่มันมอบให้ในสนามรบสมัยใหม่ ในบริบทของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การมีขีปนาวุธนำวิถีที่สามารถยิงได้ในระยะไกลและมีความแม่นยำสูงเช่น R77 จะช่วยให้ไทยมีอำนาจต่อรองและความสามารถในการป้องปรามที่ดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะในยุคที่ภัยคุกคามทางอากาศสามารถเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว และซับซ้อนกว่าที่เคย ท้ายที่สุดแล้วการที่ประเทศไทยให้ความสนใจกับขีปนาวุธ R77 ในปี 2026 ไม่ได้เป็นแค่การซื้ออาวุธเพื่อเพิ่มจำนวน แต่เป็นการลงทุนเพื่ออนาคตในการยกระดับความสามารถทางยุทธศาสตร์ และเพิ่มความมั่นคงให้กับประเทศในระยะยาว แล้วคุณล่ะคิดว่าไทยควรนำ R77 เข้ามาใช้จริงหรือไม่ คุณเห็นด้วยกับการลงทุนด้านอาวุธแบบนี้หรือไม่ แสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมเนื้อหาเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารและอาวุธยุทโธปกรณ์จากทั่วโลกก่อนใคร ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า